มาเล่าต่อเลยนะคะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ จะได้ไม่ยาวเหมือนคลิปที่ผ่านมาเนาะ แล้วเราก็จะไม่ตัดเลยนะคะ เราจะคุยกับทุกคนไปให้สำราญบานใจเกี่ยวกับเมืองนิวออร์ลีนนะคะ เมื่อกี้เล่าถึงตรง French Quarter นะคะ กับโดยสังเขปของนิวออร์ลีนไปแล้วนะคะ French Quarter มีร้านกาแฟ Café du Monde นะคะ แล้วก็มีโดนัทที่อร่อยที่สุดเลยนะคะทุกคน แล้วก็เล่าให้ฟังว่าคนเสิร์ฟอาหารในนั้นก็เป็นเวียดนามนะคะ <laughs> แล้วเราก็มาอยู่ตอนนี้ก็ถึงย่านศูนย์กลางธุรกิจนะคะของนิวออร์ลีนนะคะ ก็มีเขาเรียกว่าเอ่อ Walgreens นะคะ Outlet นะฮะ แล้วก็ Corner ที่สวยงามนะคะ แล้วก็จะมีร้านขายของชำเหมือนกับเอ่อมันเขาเรียกว่าเอ่อ ซี วี เอส ไอ้พวกที่เกี่ยวกับเรื่อง liquid liquid นะคะ หมายถึงพวกเขาเรียกว่าเหล้าบุหรี่อะไรแบบนี้นะคะ เขาเรียกแบบนั้นเนาะ ย่านธุรกิจของนิวออร์ลีนนะคะ เขาก็เราก็เดินออกสำรวจย่านธุรกิจมีสิ่งที่น่าสนใจมากมายให้ค้นหานะคะ และไม่ต้องพลาดชมดนตรีสดความบันเทิงบาร์และอีกมากมาย หากเราอยากสัมผัสกับดนตรีสดบาร์และสถานที่สวยๆ ตั้งแต่ Canal Street จนถึงสนามกีฬาในร่มนะคะ Smoothie King Center นะคะ ทั้งหมดที่กล่าวเราก็จะไปที่ย่านศูนย์ย่านศูนย์กลางของธุรกิจนะคะ มันก็โรงแรมที่นิวออร์ลีนนะ มีแต่อย่างหรูหรานะคะ ราคาคืนหนึ่งอ่ะมี สองพันเจ็ดร้อย สามพันสามร้อย สามพันเก้าร้อย สี่พัน นะคะ หนึ่งพันหกร้อย อย่างถูกสุดนะคะ มีมากมายในย่านนั้นนะคะ แล้วก็เราก็มาดูที่ Canal Street นะคะ กับเดี๋ยวค่อยว่ากันที่ศูนย์ของ Mercedes-Benz นะคะ หรือว่า คาสิโนนิวออร์ลีนใน Harrah's นะคะ เราเอาเรื่องคาสิโนนิวออร์ลีนใน Harrah's แล้วก็ย้อนกลับมาที่ Canal Street ดีกว่านะคะ ก็เอาคาสิโนใน Harrah's ก่อนเลยนะคะ เพราะว่าเป็นลูกเขาเรียกว่าไปฝากไว้แล้วไม่เคยได้คืนเลยนะคะ ปีปีหนึ่งไม่รู้จะไปไหนเลิกทำงานก็ต้องไปแวะที่นั่นนะคะ คาสิโนนิวออร์ลีนชื่อ Harrah's คาสิโนหรือรีสอร์ทที่ชื่อ Harrah's นะคะถ้า เรากำลังมองหาข้อมูลเที่ยวคาสิโนในนิวออร์ลีนก็ไปที่ Harrah's นะแล้วก็วางแผนสำหรับการท่องเที่ยวในคาสิโน ให้ดีเลยนะคะ มันก็จะมีข้อมูลอยู่ในการท่องเที่ยวที่เป็นทั้งแผ่นทั้งการค้นหานะคะ จากของใน Harrah's Expedia นะคะ ที่มีข้อมูลเกี่ยวกับคาสิโนนิวออร์ลีน Harrah's อย่างครบถ้วน ก็จะมี เรื่องเกมนี่แหละนะคะ ให้พวกเราเห็นว่าเราจะเล่นอะไรบ้างนะคะ เป็นการพักผ่อนของคนทำงานที่อเมริกันเขาไม่ได้ถือว่าการพนันหรือคาสิโนเป็นเรื่องผิดกฎหมายนะ เพราะว่าเขาสร้างมันขึ้นมาเพื่อเก็บภาษีของ gambling นะคะ gambling ที่เราเล่นเกมหรือว่าเราเล่นการพนันนะภาษีการพนัน เชื่อไหมว่าภาษีการพนันทำให้อเมริกาเติบโตได้จนถึงทุกวันนี้นะ เรามั่นใจอย่างนั้นเพราะเราคลุกคลีอยู่กับมันเนาะ <laughs> อยู่กับวงการนี้มาเลยแหละทำงานก็ไม่ไกลเกี่ยวข้องกับเรื่องคาสิโนหรือโรงแรมตลอดเลย ซึ่งรวมไปถึงโรงแรมใกล้เคียงและเที่ยวบินนะคะ พร้อมราคาสุดพิเศษอีกด้วยนะคะ อันนี้เขาก็มีให้บอกนะ ถ้าเราจะวางแผนเดินทางไปคาสิโนที่ Harrah's ก็ให้พักที่ Harrah's หรือย่านใกล้เคียงก็ได้นะคะ เราก็เยี่ยมชมสถานที่ต่างๆ ที่เราจะไม่พลาดก็คือที่ท่องเที่ยวสำคัญอย่างเช่นคาสิโนนิวออร์ลีนชื่อว่า Harrah's เตรียมความพร้อมในคู่มือไว้เลยนะคะ หาคู่มือไว้ แล้วโรงแรมใกล้เคียงก็จะมีราคา สี่พัน นะคะ สามพันแปดร้อย สามพันหกร้อย สองพันเจ็ดร้อย นะคะ ก็เป็นตึกแถวของยุคเก่าเลยค่ะ ยุคเก่ามากๆ ที่ดูสวยนะคะ มันเป็นทรงสวยดีอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ ทุกคน แล้วก็ถนน Canal Street นะคะ เราจะเดินที่ถนน Canal Street นะคะ ถ้าอยาก หาของฝากถูกใจต้องไปที่ Canal Street แหล่งช้อปปิ้งสุดสุดฮิตในนิวออร์ลีนพบกับร้านอาหารชั้นนำแล้วก็ชมเทศกาลได้ในย่านที่เหมาะกับการเดินทางของของเมืองถนน Canal Street นะคะ ถ้าทุกคนเห็นแล้วก็จะเข้าใจว่าโอ้รูปร่างของแผนผังเป็นอย่างนี้นะคะ ถ้ามีโอกาสถ้าดึงภาพเข้าไปได้จะเอาให้ทุกคนเห็นแผนที่นะ แล้วก็ Lafayette Square นะคะก็มีชื่อเสียงมากๆเลยนะคะ ที่เที่ยวกลางแจ้งของ Lafayette Square พื้นที่สีเขียวสุดฮิตในนิวออร์ลีนชมศิลปะดนตรีสดในย่านที่เหมาะสมกับการเดินเล่นแห่งนี้นะคะ ทุกคนอย่าตกใจนะคะ ผิวดำเยอะมากนะคะ เป็นทั้งนักดนตรีเป็นทั้งนักแวะหากันนะคะ แล้วที่อเมริกา ผิวดำจะถูกดูแลมาก ตรงที่ทุกคนเหมือนเมืองไทยที่กำลังผลักดันเอากฎหมาย พอท้องแล้วจะต้องได้เท่านั้นเท่านี้ต่อเดือนของลูกนะ ที่นิวออร์ลีนที่เมืองอเมริกาเขามีมานานแล้วนะคะ มีมามากมายจนชนชั้นกลางนะคะ คนที่มีรายได้ชั้นกลางเนี่ย ทั้งเสียภาษีทั้งทำงานด้วยเลี้ยงดูคนกลุ่มนี้นะคะ เขาดึงภาษีจากรายได้จากการทำงาน เอาไปเลี้ยงดูให้ welfare กับคนที่เป็นคน ผิวดำนะคะ แล้วก็คนกลุ่มที่เขาเรียกว่า Welfare นี่แหละภาษาไทยเรียกว่าเงินช่วยเหลือสนับสนุนนะคะเรียก welfare ก็จะมีตั๋ว welfare ให้ค่านมเดือนละกี่ร้อยเหรียญนะคะค่าอ่าแพนเพิลค่าอะไรเนี่ยจะอยู่รวมในนั้นด้วยนะคะเขาก็จะมีร้านแลก welfare เนาะอันนี้ถ้าเพื่อนๆไหนคนไหนอยากรู้หรือว่ามันมีจริงเหรออย่างเงี้ยที่บ้านเรามีกำลังเริ่มจะมีกฎหมายเข้ามานะแต่บ้านเราไม่รับกฎหมายเรื่องคาสิโนเท่านั้นเองถ้าบ้านเราทำกฎหมายคาสิโนถูกต้องตามกฎหมายเราไม่แน่ใจนะคะเพราะว่าเราเป็นเมืองพุทธเนาะ อาจจะแอนตี้กันก็ได้แต่ในความคิดของเรา ถ้าทำถูกต้องตามกฎหมายคนเข้าไปเล่นน่ะถูกตรวจสอบคัดกรองเหมือนกับเราเข้าเราเป็นไวรัส โคโรนาสิบเก้าเนี่ย มันก็น่าจะดีนะคะเพราะว่าภาษีของเกมที่คนเสียคนได้อะมันจะไหลไปช่วยถ้าไม่เป็นของคนใดคนหนึ่งเหมือนบ่อนทุกวันนี้บ่อนเถื่อนนะคะเขารวยนะคะคนที่ทำบ่อนเถื่อนเขาไม่ได้เสียให้รัฐบาลเขาเอาเงินเข้ากระเป๋าเขาเองเขาก็กินกันเลยนะคะตั้งแต่นายอำเภอลงมาเลยเผลอๆถึงผู้ว่าด้วยซ้ำ <laughs> ในเขตท้องที่ของไทยนะคะแล้วคนที่จะได้มากที่สุดก็คือนั่นแหละ หัวหน้าสถานีตำรวจนะคะผู้คุมดูแลความปลอดภัยนะคะแล้วก็นี่อีกเจ้าหนึ่งก็คือเทศบาลหรืออบตนั่นเลยนะคะถ้าบ้านเรานะถ้าของนิวที่เมืองนอกก็ เราเล่นได้สมมุติว่าแจ็คพอตแตก หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญเราถูกหักนะคะ ถูกหักไปสองร้อยกว่าเหรียญเราก็เหลือสัก หนึ่งพันสามร้อย นะคะก็เราเล่นเนาะมันได้เขาจะหักเท่าไหร่เราก็ไม่ได้ว่าเพราะเราไม่ได้คิดมากไงคะตอนนั้นแต่ตอนนี้เริ่มเข้าใจแล้วนะคะว่าภาษีเสีย การเสียภาษีหรือ tax tax นะคะเขาเรียก tax ภาษาอังกฤษเนาะภาษี ให้ทางการเนี่ยเป็นยังไงนะคะเอามาเล่าต่อโอ้โหแยกไปจากกันอันนั้นไปเยอะเลยนะคะไกลจังเลยนะคะเดี๋ยวก็ย้อนกลับมาที่ศูนย์การค้าทัวร์อ่า Outlet นะคะ Collection นะคะ at River Walk นะคะนี่ก็เป็นสถานที่ที่สำหรับ Outlet นะ <laughs> Collection เราไปหาเดินดูได้เลยนะคะ ถ้าเมื่อมีทริปไปนิวออร์ลีนคุณจะหาซื้อของฝากกลับบ้านได้ที่ศูนย์การค้า The Outlet Collection at River Walk นะคะสัญญาไปเดินประจำเลยนะพบกับร้านอาหารชั้นนำและ ชมดนตรี สดได้ในย่านที่เหมาะสำหรับครอบครัวแห่งนี้นะคะก็อยู่ริมแม่น้ำมิสซิสซิปปีนะคะเดินเลียบริมไปเลยนะคะแล้วเราก็สามารถขึ้นเรือ เป็นเรือ เป็นเที่ยวๆเหมือนเรือด่วนเจ้าพระยาแต่ว่ามีอาหารนะคะเหมือนกับเรือของโรงแรมหรูๆในแม่น้ำเจ้าพระยาบ้านเรานี่แหละค่ะซื้อตั๋วไปนะคะแต่สมัยหนึ่ง มีทั้งตั๋วที่สำหรับเล่นคาสิโนแล้วก็ไปนั่งกินอาหารได้นะคะเขาก็จะถามว่าจะซื้อแบบกินหรือว่าจะนั่งเขาก็คิดครั้งเดียวแล้วก็ยื่นตั๋วให้แล้วเดินขึ้นเรือไปนะคะ ชีวิตของคนที่อยู่อเมริกา เชื่อไหมมันทันสมัยไปหน้าจากเมืองไทย สองร้อยห้าสิบ ปีอ่ะ คิดดูนะ แล้วเรากลับมาเราย้อนยุคกลับมาอีก สองร้อยห้าสิบ ปีนะคะ เรื่องจริง อันนี้สัญญายืนยันได้ด้วยตัวเองนะคะ แล้วเพื่อนที่อยู่อเมริกา ถ้าฟังแล้วคันๆปากนะ ยุบยิบยุบยิบอยากคุยคอมเมนต์ไว้นะคะ แล้วก็จะมี พิพิธภัณฑ์ของแมลงนะคะ ดูดูบอนนะคะ พิพิธภัณฑ์แมลงดูดูบอนเนี่ยคือพิพิธภัณฑ์ยอดนิยมของนิวออร์ลีนนะ ที่มีความเป็นมายาวนานพบกับบาบาร่านั่งเล่น นั่งและชมศิลปะได้ในย่านที่เหมาะกับการเดินเล่นแห่งนี้เลยนะคะ เข้าไปดูได้เลย แล้วก็ทัวร์บัสนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวแบบ hop on hop off นะคะ hop on hop hop on แล้วก็ hop off นะคะ เป็นไกด์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ ก็จะ มีการแนะนำได้นะคะ ผู้ใหญ่ก็ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าบาท แปดร้อยห้าสิบ นะคะ ต่อหนึ่งท่านนะคะ เขาก็จะมีรถบัสให้เราเลยนะคะ เขาเรียกว่า hop on แล้วก็ hop off นะคะ แล้วก็ก็จะมีทัวร์เบื้องหลังงานมาดิกาดก็คือก็จะมีการสร้างรูปมังกรสารพัดอะไรก็ได้นะคะ ที่มาเดินพาเหรดนะคะ ในในช่วงที่มีมาดิกาด มาดิกาดเนี่ยเขาบอกว่าเอ่อถ้าถนนเบอร์บอนสตรีทนะ ถ้าใครอยากได้ลูกปัดนะคะ หรือว่าบ้านเราเรียกว่าลูกประคำนะ <laughs> หลากสีเลยแหละ มีเป็นพวงพวงพวงเล็กพวงใหญ่มีหลายสไตล์มากเลยค่ะทุกคนดูฟังแล้วตื่นเต้นเหมือนงานงิ้วอ่ะ เหมือนงานงิ้วบ้านเรานี่แหละ แต่ว่ามันมีลูกปัดเป็นสัญลักษณ์นะคะ แล้วการละเล่นของเขาคือดนตรีไลฟ์สดนะคะ เล่นดนตรีสดถนนเบอร์บอนสตรีทหรือทุกหัวมุมเนี่ย ถ้าทำเฉพาะเบอร์บอนสตรีทถือแก้วเบียร์เดินบนถนนได้ นอกนั้นไม่ได้นะคะ ไม่เหมือนเมืองไทยนะคะ เมืองไทยให้เดินถือได้ แต่ที่อเมริกาเขาจะเจาะจงว่าที่นี่เดินออกจากร้านนี้ถือแก้วเบียร์แก้วของตัวเองไปได้นะ หรือกระป๋องเบียร์ขวดเบียร์ได้ คือเมืองนิวออร์ลีนเท่านั้นนะ ที่อื่นถ้ามีก็เล่าให้ฟังด้วยนะคะเพื่อนๆนะ ก็ได้เขาเรียกว่า ไปร้านนี้ไปร้านนั้นได้ ทุกคนอยากได้ลูกปัดใช่ไหม คนที่อยู่ชั้นสองอ่ะเขาเรียกเหลาเต็งหรือว่า terrace ข้างบนอ่ะ ถ้าคนข้างล่างอ่ะ ยกเสื้อเนี่ย เปิดดึงผู้หญิงอ่ะบางคนก็เขาเขาแซววัยรุ่นอ่ะเนาะก็ต้องเปิดใช่ไหมเปิดก็เห็นหัวจุ๊บปุ๊ตรงนี้นะคะ ก็เขาก็จะโยนลูกปัดให้ บางทีไม่งั้นก็คนข้างบนเปิดข้างล่างก็โยนให้อะไรประมาณนี้นะคะสนุกเรื่องภาษาของคนเที่ยวนะคะ อันนี้ เล่ายาวไปอีกหรือเปล่านะ ถ้ามันสนุกมากๆจริงๆ ทุกคนคอมเมนต์ไว้นะ แล้วเราจะเล่าต่อนะคะ เกินสิบนาทีทุกครั้งไปนะคะ แล้วเจอกันอีกคลิปต่อๆไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเราเจอกันอีกนะคะ